เดเล่อัลลี่เนี่ยเคยถูกยกย่องนะครับว่าเป็นอัจฉริยะในรอบ 10 ปีของฟุตบอลอังกฤษครับแม้แต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยยังยอมรับนะครับว่าเป็นนักเตะที่เขาอยากได้ตัวมาร่วมงานด้วยครับแต่ในวันนี้เนี่ยอัลลี่อาจจะไม่มีสโมสรลงเล่นทั้งที่อายุแค่ 26 ปี มันเกิดอะไรกันขึ้น เราจะย้อนไปดูพร้อมๆกันครับอัลลี่เนี่ยสมัยยูสเปอร์เนี่ยเขาเป็นกองกลางที่เก่งมากนะครับยิงประตูต่อเนื่องจ่ายบอลคม และก็มีส่วนสูง 188 เซนติเมตรรูปร่างดีครับทุกอย่าง perfect หมดเลยเพราะว่าเก่งขนาดนั้นเนี่ยทำให้มาริซิโอโปเชติโนผู้จัดการทีมสเปอร์เนี่ยเอาอกเอาใจมากนะครับนักเตะไม่มีวินัยแค่ไหนก็ไม่โกรธส่งลงตัวจริงตลอดครับแต่ว่าพอโปเชติโนโดนไล่ออกปั๊บเนี่ยแล้วสเปอร์จ้างโชเซ่มูรินโญ่ที่มีความเฮี้ยบกว่าเข้ามาแทนชีวิตของอัลลี่ก็ลำบากมากขึ้นครับคือมูรินโญ่เนี่ยเคยเตือนไว้ครับว่าถ้าเกิดอัลลี่ไม่ตั้งใจซ้อมเอาแต่ไปเที่ยวปาร์ตี้กลางคืนเนี่ยผ่านไปในอนาคตเนี่ยเขาต้องรู้สึกเสียใจอย่างแน่นอนนะครับวันนั้นเนี่ยที่มูรินโญ่เตือนอัลลี่เหมือนจะรับฟังแต่เขาไม่ฟังจริงนะครับก็ยังคงไร้วินัยตามเดิมสุดท้ายมูรินโญ่ก็เลยหมดความเชื่อใจแล้วก็ไม่ส่งลงเป็นตัวจริงอีกเลยครับชีวิตของอัลลี่ต่อจากนั้นเนี่ยก็ระหกระเหินมาเรื่อยๆนะครับมาถึงสเปอร์ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้เขาก็ไม่ใช้งานนะครับก็เลยขายต่อให้กับเอเวอร์ตันแต่อัลลี่ก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือไม่ตั้งใจซ้อมนะครับทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยโค้ชของเอเวอร์ตันในตอนนั้นเนี่ยก็เลยปล่อยยืมตัวให้กับทีม besiktas ในตุรกีครับพอย้ายไปอยู่ตุรกีเนี่ยนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของอัลลี่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะคว้าโอกาสมาได้หรือเปล่าครับมันเหมือนเคสของวอลเวกฮอสนะครับดาวเตะของเบอร์ลี่เนี่ยที่เล่นไม่ดีก็เลยโดนปล่อยไป besiktas แบบยืมตัวแต่พอเล่นได้ดีกับ besiktas เนี่ยก็ได้รับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดึงตัวกลับมาคือได้กลับมาเล่นในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับพอไปอยู่ตุรกีปั๊บเนี่ยอัลลี่เริ่มต้นได้ไม่เลวนะครับ2เกมแรกยิงประตูได้แต่จากนั้นมาเนี่ยฟอร์มก็ดิ่งลงไปครับเล่น 5 นัดยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้และก็ไม่มีเกมไหนเลยครับที่เขาจะได้ลงเล่นครบ 90 นาทีครับผู้จัดการทีม besiktas ชื่อว่าเซนอลกูเนสเนี่ยเขากล่าวแสดงความผิดหวังว่าตัวอัลลี่เนี่ยเล่นได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เล่นได้ต่ำกว่าความคาดหวังที่สโมสรตั้งเอาไว้นะครับโค้ชก็ผิดหวังแฟนๆที่คาดหวังไว้เยอะก็ผิดหวังเหมือนกันคือตอนแรกที่อัลลี่เซ็นสัญญาเนี่ยต้องบอกว่ามีแฟนๆนับร้อยเนี่ยไปรอต้อนรับเขาที่สนามบินในตุรกีนะครับคือแฟนๆ besiktas เนี่ยหวังไว้เยอะนะครับแต่ว่าพออัลลี่เนี่ยเล่นไม่ได้อย่างหวังก็เลยออกอาการไม่พอใจนะครับและเวลาผ่านไปในสุดท้าย besiktas ก็ยอมแพ้ครับประกาศว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ใช้งานอัลลี่อีกเลยครับจะส่งอัลลี่ไปอยู่บนสแตนทุกเกมที่เหลืออยู่นะครับไม่ต้องมีส่วนร่วมกับทีมส่วนเงินเดือนก็จะจ่ายให้แบบครบๆจบๆกันไปพอจ่ายครบก็จะส่งคืนให้กับเอเวอร์ตันนะครับแต่ถ้าเกิดส่งกลับคืนเอเวอร์ตันแล้วเนี่ยตามรายงานก็คือเอเวอร์ตันก็จะไม่เอาเหมือนกันจะฉีกสัญญาทิ้งนะครับนั่นจะทำให้อัลลี่เนี่ยกลายเป็นคนว่างงานทันทีครับถามว่าทำไมอัลลี่ฟอร์มตกขนาดนั้นเนี่ยคำตอบก็คือเขาไม่ตั้งใจซ้อมพอไม่ตั้งใจซ้อมก็ไม่ได้โอกาสลงเล่นแล้วพอไม่ได้เล่นนานๆเข้าเนี่ยฝีเท้าก็จะตกลงไปนะครับเขาก็เลยไม่สามารถยืนระยะได้ครับหลังจากที่ besiktas ตัดหางปล่อยวัดเนี่ยล่าสุดอัลลี่ก็ดูจะไม่สนใจอะไรอีกแล้วนะครับเขาถ่ายรูปร่วมกับแก๊สหัวเราะนะครับหรือว่าไนตรัสออกไซด์สารที่ทำให้เคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินแต่ว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับนักกีฬานะครับแต่อัลลี่ก็ดูเหมือนจะไม่แคร์อะไรแล้วครับบทสรุปจากนี้ไปเนี่ยตัวอัลลี่ก็คงจะยากแล้วครับที่จะมีทีมใหญ่เซ็นสัญญากับเขาในช่วง 1-2 ปีนี้แต่ว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยยังไม่ตัดใจจากฟุตบอลนะครับอาจจะต้องไปเริ่มต้นจากทีมระดับแชมเปี้ยนชิพหรือว่าลีกเล็กๆก่อนถ้าเกิดพิสูจน์ตัวเองได้ว่ายังมีพรสวรรค์อยู่นะครับก็อาจจะได้โอกาสในพรีเมียร์ลีกอีกรอบแต่ถ้าเกิดดูจากลักษณะนิสัยที่เป็นอยู่ก็บอกตรงๆว่าน่าจะยากมากครับเคสของอัลลี่เนี่ยจะเป็นกรณีศึกษาของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับกับนักเตะคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์สูงสุดเคยได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี 2 สมัยติดต่อกันแล้วก็เคยถูกประเมินค่าตัวสูงถึง 90 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายกลับสูญเสียความสามารถไปในวัยแค่ 26 ปีเท่านั้นครับข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือต่อให้คุณเก่งแค่ไหนครับถ้าเกิดใช้ชีวิตไม่ดีไม่ตั้งใจซ้อมติดเที่ยวติดเล่นก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวครับ